กฎของชีวิตคือกฎของความเชื่อไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องอะไร เราก็จะได้แบบนั้นนักปราชญ์ศาสดาสมัยโบราณไม่ว่าศาสนาไหนๆก็ได้กล่าวไว้ว่ากฎชีวิตคือกฎของความเชื่อเราสังเกตชีวิตเราก็ได้เราเชื่อในอดีตเป็นแบบไหนชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้นเราเชื่อเรื่องไม่ดีชีวิตเราก็ไม่ดี เราเชื่อเรื่องดีชีวิตเราก็ดี ถ้างั้นเมื่อเราจะต้องสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีเราจะต้อง ทำเมล็ดพันธุ์ของเราเมล็ดพันธุ์ที่เราจะปลูกความคิดดีพูดดีกระทำดีเพื่ออนาคตที่ดีของเราแล้วเราก็จะมีความสุขในระหว่างที่เราทำใครที่ปลูกเมล็ดพันธุ์ที่เน่าไว้ในอนาคตก็ต้องได้รับผลร้ายอยู่แล้วอย่างเช่นการพูดไม่ดีการด่าว่านินทาหรือทำอะไรเกี่ยวกับชีวิตของเราเราเชื่อเรื่องไม่ดีเราก็จะได้รับผลไม่ดีนั้นอยู่แล้วเราสังเกตดูก็ได้ และกฎนี้เป็นกฎสัจธรรมสามารถใช้ได้กับทุกคนทุกศาสนาทุกเชื้อชาติไม่ว่าสูงต่ำดำขาวเด็กเล็กแก่สามารถใช้ได้กฎชีวิตคือกฎของความเชื่อเพราะว่าเขาจะเชื่อเรื่องไหนก็ได้แบบนั้นถ้าเราเชื่อเรื่องดีเราจึงจะต้องวางเมล็ดพันธุ์ที่ดีพูดในเรื่องที่ดี สร้างแนวคิดความคิดในเรื่องที่ดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวกับความสุขเกี่ยวกับครอบครัวของเราเราเชื่อว่าครอบครัวเราจะต้องไปในอนาคตที่ดีเราก็วางและสร้างเมล็ดพันธุ์ลูกเราครอบครัวเราให้ไปสู่ในอนาคตที่ดีเพราะเราคิดดีแล้วก็พูดดีไว้แล้วแต่ถ้าเรายังพูดด่าว่านินทาและก็ ด่าตัวเองว่าฉันคงทำไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้ทำอันนั้นไม่ได้ลูกฉันคงไปตรงนี้ไม่ได้ครอบครัวคงฉันคงจะล้มเหลวฉันคงจะทำอะไรไม่ดีขึ้นแล้วแหละความเชื่อแบบนี้จะทำให้อนาคตเราไม่ดีเช่นกันเราจะไม่มีความสุขในระหว่างที่เราใช้ชีวิตมันก็จะไม่มีความสุขถ้างั้นเราจะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีใส่ความคิดที่ดีใส่ความเชื่อที่ดีให้กับเราเราสามารถเปลี่ยนความเชื่อของเราณตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าอย่าลืมนะ การที่เรามีความเชื่อที่ดีการที่เราสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองเราสามารถที่จะถ่ายทอดสิ่งดีๆนี้ให้กับคนอื่นได้ด้วยเราก็จะมีความสุขและตัวเราเองก็จะมีคุณค่าในการสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับตัวเราสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับคนในรอบข้างคนในสังคมคนบนโลกใบนี้เราเกิดมาเพื่อมีคุณค่าเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้อย่าลืมสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับตัวเองและคนรอบข้างนะคะ สิ่งง่ายๆอย่างเช่นการ ออกกำลังกายเรา ก็จะสามารถที่จะคิดจินตนาการว่าเราจะสร้างเมล็ดพันธุ์สุขภาพของเราที่ดีนี้เอาไปฝึกเรื่องด้านสุขภาพดูนะคะถ้าได้ผลยังไงก็มาบอกกันด้วยนะคะใครชอบแนวคิดเกี่ยวกับความรู้แบบนี้บ้าง ชอบก็มาเม้มมาบอกกันชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อมาเป็นกำลังใจได้หาคลิปความรู้นี้มาแนะนำกับทุกคน คลิปนี้แม่อรก็คงจะต้องขอตัวลาไปแล้วขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมเอาไปฝึกความเชื่อในเรื่องสุขภาพแบบง่ายๆกันดูนะคะและมาเม้มบอกกันด้วยคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะไว้เจอกันกับคลิปความรู้หน้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆนะคะ